ร้อนๆแบบนี้กาแฟโบราณสักแก้วหนึ่งหอมหวานอร่อยชื่นใจ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรลับกาแฟโบราณมาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ พี่ขวดก็มีสูตรลับกาแฟโบราณ ซึ่งสูตรนี้นะคะ พี่ขวดได้มาจากร้านน้ำชงที่อร่อยมากๆเป็นการชงแบบหนึ่งแก้วนะคะ ใครได้ทานติดใจแน่นอน โดยเฉพาะช่วงนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ ได้กาแฟโบราณแบบนี้สักแก้วหนึ่งชื่นใจแน่นอนค่ะ ก็ให้เราเตรียมผงกาแฟนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ สองช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เทใส่ถุงกรองชาเพื่อให้สะดวกในการชงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนๆเขาให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จับเวลาพักไว้แบบนี้ หนึ่งนาทีค่ะ หลังจากครบเวลา หนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองกาแฟเขากลับไปกลับมาสักสามรอบค่ะ ก็คือให้เราเตรียมถ้วยภาชนะมาอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทเขากลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ สูตรนี้พี่ขวดได้มาจากร้านน้ำชงนะคะ ที่รู้จักกันค่ะ เขาชงอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นหรือว่ากาแฟโบราณ หรือว่าจะชาเย็นชาดำเย็น อร่อยมากๆนะคะ เขาให้สูตรมาพี่ขวดก็เลยทำทานเองตลอดเลย อร่อยจริงๆค่ะ สูตรนี้หอมหวานชื่นใจมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เรากรองกลับไปกลับมาสามรอบแบบนี้แล้วนะคะ ตัวกากกาแฟที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็ให้ทิ้งไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่ขวดใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ แต่ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ ตามด้วย Coffee Mate อีก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมทุกอย่างเขาให้เข้ากันเลยนะคะ และสำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการชงกาแฟโบราณนะคะ นั่นก็คือเกลือป่นค่ะ หลังจากที่เราคนจนทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเติมเกลือป่นลงไปปลายช้อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมนมข้นหวานลงไป สามสิบมิลลิลิตร นะคะ หลังจากที่ใส่นมข้นหวานแล้วก็ต้องตามด้วยนมข้นจืดอีก สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ความหวานของกาแฟโบราณถ้าเราชงทานเองเราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ แต่สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของร้านน้ำชงนะ เขาก็จะเป็นสูตรและอัตราส่วนที่เขาให้มาแบบเป๊ะๆค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เตรียมน้ำแข็งค่ะ ถ้าเป็นน้ำแข็งทุบหรือน้ำแข็งป่นได้เนี่ยจะเข้ากันมากๆเลยนะคะ เมื่อเทลงไปจนเต็มแก้วแล้วแบบนี้ก็ให้เราโรยหน้าด้วยนมข้นจืดสักหน่อย เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ กาแฟโบราณสูตรร้านน้ำชง ที่ทำทานเองได้ง่ายๆ อร่อยชื่นใจยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ